สวัสดีท่านผู้ชม อ่าทีมงานเราโอ้ ป้าโทษน้ำพี่น้องเอ้ย เบิ่งทีมงานเราสิเมื่อเลยได้พี่น้อง ทีมงานเราจะกลับแล้ว บ่มีแนวเฮ็ดแล้วบัดนี้ เมื่อแล้ว เออทีมงานเก้าห้าการช่างกลับแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากฝนทำท่าเหมือนจะหยุด เฮ้ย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  ได้อยู่บ่
ผมเมื่อทั้งนี้เหรอออกคุณอ่ะ
เป็นตลอดอยู่บ่ตะหนู บ่บิดเมื่อก่อนเราหลด โอ้โห ยกล้อได้
ฝนตกค
โอ้ไปแล้วจวดแล้ว เอาไปไป เออ
จะโทรบอกเด้อ
เอาวันที่เจ็ด วันที่เจ็ด
เจ็ดใส่
วันที่เจ็ดซีซีฮอดนี่
ผมดำหน้าผู้ดีเลยพี่จะ
บ่ อัน อันพระพระอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ดศาลา
อยู่ไสอยู่นี่บ่
อยู่นี่ละ มันบ่มีหมองอยู่ มันเปียกยังว่ากัน เออ เอาทุกท่าน วันที่เจ็ดนะฮะ วันที่เจ็ดจะเป็น ชาวบ้านนะจะร่วมแรงร่วมใจกันทำศาลาอีกทีหนึ่งนะ เอ่อทำศาลาตรงหน้ากุฏินั่นแหละเพราะว่าบ่มีหมองอยู่พี่น้องไอ้ฝนตกมากนะ อันนี้เรามีที่อยู่เพราะว่าเรามีเต็นท์ ถ้าบ่มีเต็นท์เนี่ยก็บ่มีหมองอยู่ วันที่เจ็ดจะมาช่วยนะครับ เข้าร่วมกับชาวบ้านอีกทีหนึ่งนะ เอ่อจะมาช่วยอีกทีหนึ่งเฮ็ดศาลาให้มัน ใช้งานได้ไปก่อน เออ พี่น้องเอ้ย เอาทุกท่าน ก็บอกบุญอีกทีหนึ่งนะฮะวันที่เจ็ดนะฮะจะมาสร้างศาลา อีกหลังหนึ่งนะท่านที่ใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง เพื่อให้ญาติโยมได้อยู่เนาะ
มัน
เออ
ด้วยป้านมาไปขึ้นมา
เป็นยาไลกับหลานวันนี้มา
ไปมา
พี่น้องเอ้ย
เสร็จแบบไปไหน
ยาไลกับบ่เมื่อง่ายดอกเนาะฝนตกเนาะ เออกินข้าวเที่ยงน้ำกันก่อนบ่ กินข้าวเที่ยงกันเนาะ
ลูกสาวสิขอของของดีนำอาจารย์
ตามีซัวไกต้ม
เออ
ไม่อยากได้หยังนำอาจารย์
แก้วว่าไม่ว่า
อ่ะเดี๋ยวไปดูล่าสุดนะท่าน ล่าสุดก็มีการตกแต่งนะทุกท่าน โอ้ยฝนตกบ่มีหำมองอยู่พี่น้องเอ้ย เปียกออดหลอด เบิ่งน้ำขังท่วม พี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นกำลังตกแต่งนะทุกท่าน เอออันนี้กำลังตกแต่ง องค์พระนะฮะ ตกแต่งอยู่นะท่านเพราะว่าเวลาเราหล่อเนี่ยมันจะมีรอยต่อนะฮะ เพิ่นก็เอาปูนเนี่ยมาตกแต่งเพิ่มเติม นะครับ เออ เอาปูนเนี่ยมาตกแต่งเพิ่มเติม สังเกตเบิ่งว่าสิเนียนขึ้นกว่าเก่าพี่น้อง เออ จะเนียน อันเวลาเราหล่อเนี่ยมันจะมีจุดเนาะ มันจะมีจุดโบจุดอะไรเพิ่นก็เอาปูนเนี่ยไปใส่จนเต็ม เออ จะไม่มีตำหนิ เออ โดยการใช้ปูนกาวประสานนะพี่น้องเอ้ย เออ ใส่ปูนกาวประสานเพื่อให้ สมบูรณ์แบบมากขึ้นแล้วก็เหนียวติด นี่ อาจารย์เพิ่นก็ปั้น ปั้นตามตามแบบที่รอนี่แหละแต่ว่ามันจะมีจุดที่เป็นเป็นหู้เป็นหยังจังซี่นะเพิ่นก็ปิด เอาปูนไปปิดใส่ ปูนกาวโบกอีกเทื่อนึง อ่ะก็เก็บรายละเอียดเนาะ เออทางนี้เป่งน้ำแล้วเออเอา น้ำไหลน้ำท่วมพี่น้องเอ้ย เออหมาน้อยตัวนี้ ก็มาเฝ้าตลอดเนาะ
เอาบัดนี้อาจารย์รูปไหมบัด
ผมไม่ค่อยเลยเจ้า ว่าอยากค่อย
อ๋อ
รูปไว้แบบนี้เลย
แล้วก็ฟองน้ำดี
แบบนี้ทำแห้งเราฟองน้ำบ่
แม่มันมาฟองน้ำลูกเลยเนี่ย
อ่าเพิ่นบอกว่าเอาฟองน้ำรูปเลย อ่าเดี๋ยวผมอธิษฐาน อาจารย์บอกให้อธิษฐานเอาเด้ออยากได้ยัง
แห้งอาจารย์
ไปทางยกพูดเลย
ว่าสิ่งที่เราไม่สิ่งตัวเอานี่
เดี๋ยว
ต้องขึ้นรถตัวครับ รถตัวครับ เออรถตัว
นี่ เออมาแล้วลง ฟองน้ำมันมา
ขึ้นตัว สิ่ง ขึ้นตัวครับ
ตัวนี้ยังยัง
เป็นสิ่งของ
ทางรั่วบ่เนาะ
คือสิ่งของ
ใส่ป่วย ที่เป็น หายเด้อสาธุ
เล็ก แม่นี่เด้บ่นี่เด้เด้
ไม่หยัง
เป็น
สังเกตเบิ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดเนียนกว่าเก่าเด้
เทปนี่นะอาจารย์ที่ นี่
เอ่อตอนแรกแล้วแกะแบบยังยังแบบมีจุดตำหนิอยู่โบโบอยู่นิดหน่อย เป็นหลุมเป็นหยังอยู่บางเทื่อก็ได้เพิ่นก็มาเอาปูนมาใส่
มีปะ
จนเต็ม
แม่ว่ะ
โอ้ นี่ก็มาซอยกันเฮ็ด
องค์นี่ง่ายก็อยู่องค์บ้านนี่เนาะ
เพิ่นว่าพอดี
ซ้ำกัน
อืม
สำคัญเนาะอาจารย์เนาะ
ซ้ำกันบอก
แบบเดียวกัน
แต่ว่าองค์นั้นน้อยกว่าบอก
แต่องค์นั้นคนละหน้า
อ๋อ
สีพระพักตร์ไม่เหมือนไม่เหมือนองค์นี้ องค์นั้นจะเป็นหลวงพ่อแบบมีอายุหน่อยนึง
อ๋อ
อันนี้แบบหนุ่มเนาะ
องค์นี้จะ หนุ่มขึ้นมาแล้วเป็นหน้าแบบเทวดาแบบนี้นะ
อ่า
เออ
หน้าเทวดา
<coughs> อันนี้หน้าหนุ่มนะพี่น้องเอ้ย พระแบบหน้าแบบไม่ได้อันอายุเยอะเท่าไหร่เออหน้ายัง
อันนั้นแบบหลวงพ่อเลยนะ
ยัง ยังหนุ่มเนาะ
เทวดา
ตามมูลล่าง
เออ
อันว่าเป็นเดียว
ยังไหมยังต้องเสียบอีก
ตอนแรกนะเพิ่นมีตำหนิอยู่ตรงโน้นนะท่านนะ มีตำหนิตรงโน้นนะเพิ่นเอาอะไรมาเจียเสร็จแล้วก็เอาปูนเก็บรายละเอียด บางส่วนแล้วล่ะอันนี้ยังบ่แล้วเพิ่นก็ตกแต่งไปเรื่อยๆเออ มันใส่ถุงมือแล้วก็ลูบๆแล้วก็มีฟองน้ำลูบๆอีกเทื่อนึงสังเกตเบิ่งว่าสิเนียนบัดนี้ เนียนขึ้น อืม เอ่อบัดแล้วก็แต่งองค์ทรงเครื่องทา ทาสีทาหยังกันโอ้เนียนแล้วบัดนี้
ไม่เลย
เออฝีมือ
โอ้สัตว์นี่ในจะตายตายวะ
ทางนี้กำลังเฮ็ดหยังน้อนี่
มีฝีมือแล้วตอนนี้
โอ้อันนี้แบบ สบงบ่ กีบกีบสบงเนาะ
อันนี้เต็งน้ำเลย
เป็นกีบอ่า
จะมือเล่นน้ำเลย
แม่ไปน้ำเด้
มีฝีมือแล
สังเกตเบิ่งว่าเนียนข้นาดพี่น้องไอ้บ่มีตำหนิ
วตอนนี้มีฝีมือแล้วตอนนี้เอาไม่เอาไม่ไม่
เออ
เอาไม่เอาไม่มันเบี้ยวมันมันคดเลย
มีการโปะเฮ็ดใหม่เนาะ
ไม่
เออ
มือมันสั่นแล้ว
คือบ่เอาฟองน้ำลูบซะก่อนเลยจังเฮ็ดใหม่เออ นี่แผนกแกะ แกะลายทุกท่านเออ
มือสั่นแห้ง
โอ้พญานาคอันเล่นน้ำเช้าหรือบ่กลางห่มหรือบ่บัดนี้
กลางห่มแล้ว
เอากลางห้อง
โอ้
น้ำ
บ่ได้กระบอกกลางไว้บ่ได้เพิ่นสิเล่นตลอด
เออต้องอกกลางห่มแล้วเช้าเลยเนาะฝนก็ได้เนาะ
เศร้าเลยแล้ว องค์เศร้าเลย
แม่นอีหลีวะ
โอ
อืม้
แม่นอีหลีเด้
เออ
ตอนแรกนะเอาบ่ได้เอาห่มไปกลางตกอยู่ตลอดบัดเอาห่มไปกลางปุ๊บเช้าตกเลย โอ้หูนั่นนี่กลางแต่ดนแล้วเพิ่นเล่นน้ำเพิ่น
เนาะ
เออ
กลางแต่เศร้า
<laughs> โอ้เพิ่นเล่นน้ำแล้วมันสิเพิ่นเนาะมันสิยาว
อาจารย์อ่านี่ ช่างฝีมือนี่ไง
เออ เอา
เป็นยังไง
นี่นี่นี่
เออ เราใจเย็นเด้อของคนนั้นนะ
เราใจเย็น
แงนเราใจเย็น
มันก็เอาปูนมาปาดปาดปาดใส่เพิ่มเติมทุกท่าน อืม
ใจเย็นอันนี้ใช่
เอาปูนมาปาดใส่เพิ่มเติม ในจุดที่มีตำหนินะฮะ เอ่อบัดทีนี้ก็สิเนียนกริบเลย สังเกตเบิ่งว่าสิบ่มีรอยต่อ สิเนียน เอ่อตรงเศียรก็เหมือนกันตอนแรกนะตรงคอนี่สิเป็นรอยต่อแต่ว่าตอนนี้เอาปูนโบกแล้วบ่มีรอยต่อแล้ว เออ
โอ้ ดี
บ่มีรอยต่อแล้วพี่น้อง
คนละอย่าง
แต่ว่าสันเป็นละ
เอา อาจารย์บริษัทเข้าบ่
โอ้โบได้กันเลย
ฉัน
สันเลย ไปที่รีบไปงานเลย
จอยแล้วพอดีกันแล้ว
อืมพอดีเลยแม่น่ะ แต่ว่าหยุดก่อน
อืมอันนี้ปูนกาว
คนไปกับเพลงคน
เอาปูนกาวมาปั้นไส้พี่น้องเอ้ย เนียนกริบบัดนี้
โอ้ยคุณมีเลย
เนียนเบิด
ไปมากก็สอนไปสอนมากก็เป็นเบิดทุกคนแล้ววันนี้ไว้
เป็นก็คือสิสร้างบ่ได้ดอก
บารมีบ่ถึงเนาะ
ใช่ครับใช่ครับใช่
เออบบารมีบ่ถึงก็สร้างบ่ได้เด้อ
สร้างบ่ได้ได้โอ
เกี่ยว
เออไปก่อนเด้เนาะสร้างไปสร้างมา
้
เอา
เนาะ
เกี่ยวอยู่เลย เกี่ยวอยู่เลย
บุญไม่ถึง
เออ
บุญไม่ถึงก็สร้างไม่ได้แบบ
หาวะ
ในบุญถึงยังไงได้ถึงจะว่าก่อสร้างพระ
เออ
แล้วมีบุมีดิ
อื
โนอาจารย์
ม มันก็บมันเกี่ยวอยู่หรือ คุยก็ยังงงอยู่เอ๊ะ
เอา ล่าสุดฝนหยุดตกแล้วเพราะว่าเอา เอาเอาห่มไปกลางให้พญานาคแล้วพี่น้องเอ้ย เออคันเอาห่มออกนะกระจากลงมาอีกนี่ เออตอนนี้ชาวบ้านช่วยกันขุดหาทางให้น้ำออก นะรถติดบ่ เอาฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ